เราก็ตาย
น้องสตาร์มาแล้วดูดิดูพี่เขาดิ ดูพี่อุ้มน้อง
กินนม
น้องสกายอุ้มน้องสตาร์ดูดนมหรือกินนมเลยนี่ เห็นไหมครับ พี่ พี่อุ้มน้องหันหน้ามาดิ หันหน้ามาดิ อ้าวได้อุ้มน้อง <laughs> น้องสตาร์ก็ดื่ม ไม่อยากดื่มนมแล้ว
เข้าตู้อบนี่
ตื่นตื่นตื่นลูกตื่นกินนมครับเดี๋ยวตัวเหลืองนะ เดี๋ยวตัวเหลืองเดี๋ยวตัวเหลืองลูก จะไปหาป้าหมอวัน จันทร์นี้นะลูกเนาะ เอ๊
ได้จิตเปียกฉ่ำ
ะ เป็นไง น้องหนักไหมลูก น้องหนักไหมครับ
แม่เราจะหาถามว่านะ
อะ
ไม่เป็นไรคนเก่งนะลูกเนาะ
อุ้มน้องก็เป็นนะทีนี้ฮะ พี่เลี้ยงน้องนะครับวันนี้นี่ วันนี้น้องสตาร์กลับมาบ้านแล้วครับมาอยู่บ้านแล้วนะ พี่ช่วยเลี้ยงแล้ว คนช่วยเลี้ยงน้อง
ไม่ยอม
หลับอย่างเดียวน้องสตาร์ ไม่ค่อยอยากดื่มนมเลยครับนี่
3 ทุ่มจะเอาปะ